ก็สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมากินไข่ครอบนะครับผมของพี่เก่ง by ธชยนะครับผมนี่ผมก็ได้ทำการ สั่งของมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมของก็เพิ่งมาส่งวันนี้เลยนะครับผมก็สั่งไปเมื่อวานนะโอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลย หน้าตาจะไข่ครอบจะเป็นยังไง ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยไม่เคยกินไข่ครอบมาก่อนแล้วก็ไม่รู้จักนะครับผมก็ รู้จักมาจากTikTok ครับผมพอดีไปเห็นคลิปของพี่เก่งมานะครับผมก็เลยเอ๊ะมันคืออะไรไข่ครอบเนี่ยผมก็เลย เข้าไปหา ข้อมูลมานะครับผมก็เป็นพี่เก่งเขาบอกว่ามันเหมือนเป็นการแบบการถนอมอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับผม นี่ก็ดูหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ของ ขึ้นชื่อจังหวัดสงขลานะครับผม นี่ก็เป็นของพี่เก่งเลยนะครับผม อุ้ยเนี่ยแกะมาก่อน นี่ ไข่ครอบหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ ผมดูหลาย <laughs> คือผมดูหลายรอบมากกว่าจะสั่งซื้อมานะครับผมก็ดูแล้วดูอีกนะครับผมแต่สุดท้ายก็อยากจะลองกินดูนะครับผมก็เลยสั่งซื้อมานะครับผมนี่ ไข่ครอบ by เก่ง ธชยนะครับผมนี่เป็นไง เดี๋ยวเรามาลอง ชิมกันเลย ครับ เขาก็ซีลสุญญากาศมาอย่างดีนะเนี่ย มันจะเบิร์นไข่เค็มมาเนาะลองกินดู หน้าตาไข่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เขาบอกว่าต้องกินกับน้ำพริกใช่ไหม ผมก็ไปหาน้ำพริกมาเลยครับผมก็เนี่ยมันเหลือๆอยู่ก็เลยเอามาลองกินดูนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริก ปลาย่างแมงดา <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ เขากินกับน้ำพริกอะไรอ่ะผมก็ไม่รู้ผมก็นี่เจอแบบนี้มาก็เลยเอามานี่ก็สาหร่าย นะครับ เอามาลองกินดูครับผมนี่มันก็จะ เหมือนเป็นวุ้นเลยนะอันเนี้ย นิ่มๆเหมือนวุ้นเดี๋ยวเรามากินดูกันนะครับ จะเป็นยังไง โอ้มันจะเหมือนแบบ เหมือนเป็นเยลลี่เลยนะเนี่ย ก็ ลักษณะมันจะออกเหมือนแบบ เหมือนเป็นวุ้นนะเหมือนกรุบๆแล้วก็ จะไม่เค็มมากนะครับผม จะออกแบบเค็มนิดนึงแต่ไม่เค็มมากนะครับผม มันก็ เหมือนไข่เค็มหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมันน่าจะไม่เหมือนนะไข่เค็มมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวเราลองมากินกับ ข้าวสวยดูกันนะครับ นี่ เขาบอกว่าให้กินกับ อาหารที่มีแบบรสจัดหรือแกงใต้อะไรเงี้ยมันจะเข้ากันดีครับผมแกงส้มอะไรเงี้ย กินกับข้าวสวยก็เข้านะข้าวสวยร้อนๆ มากินน้ำพริกดู <coughs> ไม่เลวนะครับผมไม่เลวเลยอร่อย ใส่หมดเลยแล้วกันเหลือแค่นี้ แค่นี้ก็กินให้หมดเลย ถ้ามีพงมีผักด้วยเนี่ยคงจะดีนะแต่ว่า ผมไม่มีนะ ไม่ได้ออกไปซื้อมาครับ นี่ลองกินกับน้ำพริกดูนะ จะเป็นยังไง มาเลย ติดกัน มา น้ำพริกปลาเผาแล้วก็ ใส่สาหร่ายลงไปหน่อยหน่อยนึง นี่เป็นสาหร่าย ของอะไรไม่รู้ญี่ปุ่นเกาหลี เป็นอาหารญี่ปุ่นอ่ะนี่ใส่ไปนิดนึง นี่ครับไปครับ ปึ๊บ แล้วก็ อร่อย ไม่คาวนะครับผมตอนแรกผมจะนึกว่ามันจะคาวหน่อยแต่พอมากินมันไม่คาวนะ กินกับข้าวสวยเปล่าๆก็ได้นะอร่อยดี นะ สุดยอด <coughs> ต้องลองครับต้องลองครับต้องลองไปสั่งกินรู้จะรู้ครับ ถ้ากินกับแกงนี่แบบ ยิ่งเข้าเลยบอกเลย แต่ผมอยากจะลองกินกับพะแนงนะอ๋อไม่มี <laughs> อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยอ่ะ คือดูหลายรอบมากใน TikTok อะ ดูแล้วดูอีกจะสั่งดีไหมเนาะอะไรเงี้ย แล้วอีกอย่างคือตอนเนี้ยพี่เก่งเขา เปิดตะกร้า แบบเปิดรับออเดอร์ตลอดนะครับผมปกติเขาจะเปิดเฉพาะเที่ยงคืนนะครับก็ คนแบบว่าบางคนเขาแบบอยากกินอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่า สั่งไม่ทันไงอะไรเงี้ยนี่เขาก็เปิดกล้าตลอดแล้ว ลองไปสั่งได้ครับผมที่ช่อง TikTok เขานะครับ อร่อย อร่อยฮะ <laughs> ข้าวเหนียว <coughs> นี่มันมีแกงมาด้วยแจ่มเลย เสร็จ ก็ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่สนใจนะครับผมก็ เข้าไปสั่งได้เลยนะครับผมที่ตะกร้า ช่อง TikTok ของพี่เก่ง นะครับผม นี่ก็เข้าไปสั่งกันได้ผมไข่ครอบ by เก่ง ธชยผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ